ต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
ตอนนี้เราจะไปด้านในเนาะ
ล่าสุดหลังจากที่เรา
เดี๋ยวพี่เบา
กางนั่งร้านเสร็จแล้วนะฮะ
วันนี้ติดธุระนะติดธุระก็เลยมีเรื่องต้องด่วนต้องทำก็
พี่เบา นี่เข้าไปแล้ว
ก็
ช้าหน่อย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราลุยงานกันเลยแล้วกัน
เอาจากด้านไหนก่อนลูกพี่
เอาขวานี่ขวาไว้ไหม
ฮะ
ขวานี่แล้วก็
จะเอาแนวขวางหรือเอาแนวไหน
ขวานี่ดีกว่าเดี๋ยวให้มันอยู่เราต่อมีต้นไม้ไปเนี่ย
ไอ้มี อ๋อโอเคได้
งั้นหมุน
เดี๋ยวตัดออกไม่เป็นไร
ลองวัดดูไหม
อ่ะก็เลยถ้ามันเลยผมมันนี่อยู่นี่ตรงนี้
อ่ะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเอาพัดลมออก
โอเคจัดไป
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
ใครข้างบน
เอาไปด้านในก่อนนะครับผม
เดี๋ยวเราก็ถึงข้าวนะทำมันตรงได้โอเค
หมุนนั่งร้านไหม
หมุนไหมเดี๋ยวผมช่วย
หมุนอะไรเผื่อไปเสริม
มา โอเค
นั่งร้านนะ
ไปเดี๋ยวผมหมุนนั่งร้านก่อนนะพี่
ปั๊บ
เดี๋ยว
โอ้โหใส่เหล็กสองอันนี้มันหนักนะ โอ้ย
มีเรื่องเลย นี่ไง
เดี๋ยวเราขึ้นทางเนาะ
นี่ไง
ครับ
สวย
ขึ้นไปทับดูเนาะ งานเข้าออกไม่ได้นะพี่
แล้วจะมาเป็นปลาย
จะเอาไป
บอกให้
เราจะไล่มาจากฝั่งนู้นเนาะฝั่งนี้จะได้มีพื้นที่ด้วยพอดีแหละ
ตะปูอยู่บนนี้แล้วนะเคลียร์หมดแล้วคืนหมดแล้ว ใส่กระเป๋า
เดี๋ยวไปดูขอก่อน
โอ้ขากล้องยาวนี่มันก็ดีแบบนี้เนาะ
ผมว่าน่าถึงอีกเลย
ฮะ
น่าถึงไอ้ตรงนั่นน่ะนั่นน่ะ
มุมนี้ดีกว่า
ตัวไหน
ผมช่วย
เอาขึ้นทางเอา ไป
ผมอยู่กับข้างบนกับพี่เอกก็ได้
ได้
อ่ะ
มันมีตุ๊กแกด้วยเนาะ
เก้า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 หรอ
เฮ้ย
เดี๋ยว
โผล่หัวมาแล้วนะ
เฮ้
เรื่องปิด
ย
อันนั้นมันฟอสซิลเฮ้ยสายไฟมีไฟไหมนี่
หมดเลย มีเอาเย่พูดเลยมีเดี๋ยวลงทีหลัง
เหยียบข้างบนนั่นแหละ
ถ้ามันหล่นลงมาเกาะแขนนี่สุดยอดเลย
มา FC ผมอยู่ข้างบนเอ้ย
เดี๋ยว
จี้หน้าเลย
ขึ้นทางนะตามได้ฝั่งไหนก็ลองพิจารณาดู
ไฟยังมีไหมอ่ะ
ไม่มีปิดแล้ว
เหรอ
เอาไปขึ้นลงแล้วแต่ว่าเพื่อความชัวร์
พี่เอาเมนหลอดกับเมนนั้นแยกบ่
ไม่รู้ที่ว่าเอาไฟเข้าสวิตช์ไม่เหรอ
ใช่
เออก็ยังมีปัญหา
นี่ FC ตะปูเดี๋ยวก็
ก็มา
ลองใส่ไปสักหน่อยก่อน เกิดมายังไม่เคยตีฝ้าเลยนะนี่
มันก็แหละใครเคยเหรอ
เหรอ ครั้งแรกนะ
ดูมุมกล้องให้หน่อยนะ
แต่ว่ามันไม่ยากกว่าที่เราคิดหรอก
โอเคได้เหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับก่อน
ไหนครับ
ถ้ามันพลาดได้น่าอยู่ที่นั่นหลังหัวได้เลยนะ
ให้มันอยู่ตรงรอยต่อไม้พอดีเนาะ
ไอ้นั่นแล้วก็จะต่อได้ไง
ไม้ใหญ่ๆ
ขึ้นได้ก็
ขึ้นได้ไหม
ก็
ได้เปล่า
ถือว่าได้นะ
ได้
เอาพี่เชิญ
ไป อันนี้ใช้โครงสองเลยนะ
โอ้หนักเหมือนกันเนาะ
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวมันจะงัดหรือเปล่า
อยู่ไป
เออเขา
เร็ว
เดี๋ยว
เอาเข้ามาข้างในก่อนขึ้นข้าง
เอากล้องออกก่อนกล้องออก
มาข้างนี้เปล่า
มา
เอาถอยกล้องก่อนนะ
เอาเลย ลงเลยนอนเลย
โอเค
ไม่ง่ายนะพี่
ได้ไง
มันใหญ่
ทำเลยเดี๋ยว
เย้ติดตั้งแผ่นฝ้าแผ่นแรก
โอ้ต้องใช้หัวไอ้ยา
ต้องใช้หัว
ทำงานต้องมีหัว
งานใช้หัวจริงๆ
พี่ทำได้พี่เอา ตรงต่อไป
ฮะ
ไม่เอาตรงกัน
เอาข้างหน้าก็ได้หลังอะไรก็ได้
ต้องใช้หัวดันไว้อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โห
เอาเดี๋ยว
ฮะ
ไอ้จุดตรงนี้ตรงตัวที่สาม
ไม่ตัวข้างหน้านี้พอตัวใด
เลยมาเลยเยี่ยมนี่เลย มา
โอ้
ใช่
มา
เอ้ยแต่ไป
มันตัวตันสายไฟ
ไปเลย ให้มันได้ตรงตรงอ่ะตรงหน้าตรงอ่ะ
เอาไปอีก
ได้ไหม
เออ
โอเคโอเค
พี่บ่าวพี่บ่าวเอาเลยไหม
ยัง
ขอน
อ๋ออยู่ข้างหลัง
ยัง
เดี๋ยวบากหน่อยนึง
ไปไหน
นี่
เอาครีมกินหลังเอง
มันจะได้ชิด
มีไหมมีครีมมาถูไหม
หลัง
ข้างหลัง
ไปเลยไปเลยโอ้สวยเว้ยสวยเว้ย เอาถอยตอนเดี๋ยวถอย
ตรงไหนนะเมื่อกี้ตรงไหนนะ
นิดเดียวนิดเดียว
เอาไปเรื่อย
นี่แหละหาไปนิดเดียวเป๊กนิดเดียวนิดเดียวขึ้น
ได้ไหม พอโอเค
เดี๋ยว
โอ้หนักเลยพี่
สวย เอาชิดนะ
พี่มันติดสายไฟมาทางคุณ
ไม่ได้ไม่ได้
ผมขอปากกาหน่อยได้ไหม
อยู่ไหนอะ
น่าจะเล็งได้นะ
น่าจะข้างนอก
หัวมองไม่เห็นไม้
เฮ้ยติดเลยเฮ้ย ติดเลยผม เออเฮ้ย
วินาทีสำคัญครับ
อ่ะเอ๊ะทีนะ
ได้ไหม
เฮ้ยอยู่ใกล้ยัง
ผมจะตอกยึดตรงนี้นะ
เดี๋ยวเลื่อนมาอีกสักหน่อยนึง
ไปอีกนิดนึง
มันเอียงนะเนี่ยตรงมันเอียงอยู่
ปากกานะ
เอาฮะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
ได้ไหม
ได้อยู่
เอาพี่บ่าว ข้างนี้ห่างนิดนึงห่างนิดนึงพี่บ่าว
ชิดยังนะ พี่มันเบ้านั่นนะ
มันห่างนิดนึง
มันห่าง
เดี๋ยวอ๋อได้แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เอาคีบเอาคีบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะ
อย่าไปยุ่ง
เดี๋ยวงัดก่อน
โอ้มันหักแล้วเนี่ย
ได้ไหม
มันขวางแล้ว
กิน
ดันเข้ามานิดนึง
ได้ไหม
โอ้ยอายุ
อืม
บิดซ้ายขวาได้ไหม
เจ็บมือเก็บแขน
ปวดบอกให้ผมทำนั่นนะ
อ่ะเดี๋ยวจัง
ผมปล่อยนี่ก่อนนะ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ต้องใช้หัว
คนมีหัว
เริ่มไม่มีเสียงแล้วตอนนี้
พูดเยอะไง
พูดเยอะไปเหนื่อยเลย
เอาป่ะ ถ้างัดจะหักอ่ะนะ
โอเคสวยดันขึ้น ดันเข้ามุมหน่อย คุณเจ้าตีไปที่ผมก่อนลูกพี่
โอ้ตัวนี้มันชนตรงนี้นะ
โอเค
โอเคสวย
โอเคครับเอาเลย
ติดตั้งเหลืองๆนั้นอยู่พี่เปล่า
พี่บ่าวล็อกเลย
ตั้งเหลืองๆนะติดอยู่บ่
มันหัก
พี่บ่าวล็อกเลย
กิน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 
โอ้สวยงามมาก FC ดูดิ
กิน
เดี๋ยว
ผมนั่งท่านี้ สี่คนยังเอาไม่อยู่อ่ะ
เอาค้อนมีสองตัวค้อนตีไง
มีสองตัวครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงตัดเองเลยก็ได้ อันนี้พี่ถือให้
ผมดูนะ
เล็งให้โดนไม้
กินเลยนะ
ดีทีนะโอ้เยอะด้วย
เข้าเนาะ
ถึงหัวนอน
เฮ้ย เอาออก
ตีตัวใหม่ก่อนค่อยเอา
ไม้มันแข็งนะ
ตีล็อกใหม่ก่อน
ค้อนเล็กหรือเปล่า
เดี๋ยว
เฮ้ย
ต้องเอาใหญ่ๆกว่านี้เนาะ
มันไม่ได้องศาด้วยแหละ
สวยสวย ต้องหงายท้องตีอะ
เลย หงายท้องกันเลย
ทางนี้ด้วย
เดี๋ยวจ้า
พี่บ่าว
ไป
ลองไปพี่
ฮะ เอา
อืม
โอ้โห
ดูดีป่ะฝรั่ง
ดีอาจจะ
เดี๋ยว
เกิดมาครั้งแรกที่ได้ตีฝ้า
ดีไหม
ไงคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องเปล่า
ชื่อเรื่องข้ามแรก
อู้โทษนะพี่
เอาเลยเอาเลย เอาเลย เสียงนี่สุดยอด
เสียงแปลก
<laughs> มันทำอะไรมา ถ้า FC ไม่ได้ดูนี่ก็ทำอะไร
ดูท่าทางแล้วจะปวดคอหน้าดูเลย
ตรงนี้หน่อย
เกิดมาเพิ่งรู้ว่าตัวเองตีฝ้าเป็น
ฝั่งพี่นี่นะ จะได้ปล่อย
เยอะ
เหมือนกัน
ตาม เออ
สวย มันเบาไปปะ
พูดไปเสนอเลยก้าวเอากล้องไหมผมก้าว
เกิดมาเพิ่งรู้นะเนี่ย
กล้องถ่ายไว้หน่อย
ว่ามีพรสวรรค์
กล้องสวย
ไหม
โอเคค่ะ
ได้เลย
ไม่มี
นะ นี่บอก
นี่ ประมาณนี้
ว่ามันตัดเสียงเอาเนี่ยเด้อ
ตัดด้วยเหรอ
ช่วงนึงน่ะ
เดี๋ยวได้
ไม่เป็นไร พูดไม่ค่อยชัดหรอก
เออ
เดี๋ยว
ฟังรู้เรื่องหรอ
งั้นไปฟังใหม่กันเด้อ
เออฟังรู้เรื่อง
มันตียาก
ปากนี่มันเลยสุดยอดปากเลย
โอเคค่ะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
มันอยู่นาทีใช่ไหม
Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไหนครับ มันอยู่นาที